โอ้ย
เอ้ยหายแล้ว
มอดอยากดูมอดอยากมันดู
เบบี้เอ้ยน้องฟีนให้กินขนมนะ อยากให้กินขนมนะขนมดิ้นนะ อยากให้กินขนมขนมไม่ดิ้นน่ะ เอามาให้นิ่งเลยหนึ่งสองสามลุก
เออ นั่งนั่งนั่ง
ยังไม่กินขนมเลยถ้าหนูดิ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่กอดแม่กอดแม่กอดแล้ว
เอ้ยหายแล้วสัว
ให้ตื่นไป
อืม
เออนิดเดียวนิดเดียว
แง่แล้วแง่แล้ว
บ่เคย
โอ้ยไม่ลองเอา
ตั้งแต่นี่บ่เคยเห็นได้ยินเสียงไห้จักเที่ยเด้อคนเก่ง
เออ อันนี้ เอ๊ะดีป่ะ
อาหารอ่านมานี่เออกอดกันอ่ะหยอกกันเออหยอกเขา
เออไม่ชอบเหรอลูก
เอ อ
เดี๋ยวค่ะดิ้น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 ัดิ้นถ้าดิ้นเดี๋ยวพี่ไม่กินขนมนะ
ไม่ชอบคร บ ดูพี่ดูพี่โมดดูพี่โมด ดูพี่โมดเออ
ถ้าดิ้นไม่กินขนมนะ
ดูพี่โมดดูพี่โมด
ถ้าดิ้นนี่พี่ไม่กินขนมเลย
แม่ยายบอล แล้วรอหลานเนี่ย
อย่าดิ้น
ดูพี่โมดดูพี่โมดแล้ว
ตื่นแล้วตัว
นะคะ
ตื่นเสียง
ดูพี่โฟมดูพี่โฟมแบบ
อืม
ว้ายหนาแม่ หน้าแม่
ไม่ร้องค่ะไม่ร้องคร
ไม่ลองครั
บโอั
บ้
ย เอ้
อะไรไงไอ้พี่โฟม
ย เอ้ ย
อื
โอ้
ม
พิมพิม
ย หน้าแม่ เอ
อืม
อ
โมหลองนี่นี่เด้โมโห
ไปเอาพี่บองมาดูสิ โอ้โห
โมแบบพี่บองให้หน่อยพี่บองอ่ะพี่บอง
จ๊ะเอ๋
เฮ้
อะจ๊ะเอ๋ ไอ้น้องบ้านนั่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 น เอ้ยตื่นแล้วน้องตื่นเออเดี๋ยวก็เสร็จอืม
ไม่
เออเดี๋ยวก็เสร็จ
ให้ได้ให้เฮ็ดได้
พิม
อืม
อ่ะดูสิอ่ะดูดูดูพี่โมดเอาอะไรมาให้
น้องพิม
พี่โมดเอาอะไรมาให้
พิม เฮ้ยแบตหมดดิ
ดูดู
พิมทำอะไรอยู่ตัดผมอย่านิ่งนะ
แต่ผมอย่านิ่งนะ
เออ
โอ้ไม่ร้อง โอ้ไม่ร้อง
ให้ไหม
ไม่ร้องไม่
ให้
เย่
ร้อง
เย่
ปากพี่งามงาม
เย่
ถ้าร้องเดี๋ยวพี่ไม่กินขนมนะ
อ๋อ
เดี๋ยว
เออ
เออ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 
เอาไหมนี่เอาไหมเออ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
เออ
เอาแล้ว เอาแล้ว เออ
รอแล้วรอแล้ว
หือ
วันนี้อันเนี้ย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ดูยายลูกดูยาย
ดูยายดูยาย ดูยาย
อาจ้าเอ๋ ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
เห็นยายยังไง
เอาไหมเนี่ย
อันเพื่อจะเลี้ยงเราบันนี้เราเลยหุ่นหวยนะเราก็เลยเกลียดเกลียดเกลียดออกมาให้ซื้อไปตัดน้ำมัน
ยังไงให้มันหยาบ
จ้าเอ๋ โอ้ยรอเธอยายนางเฮ็ดให้รอเธอวะ เอาให้ได้ซ้ำนี่ตี
ไม่เอาดิ
ตี ให้ได้ซ้ำนี่ตี
ไม่เอาดิ